สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในการเล่นเกมนะครับ โดยจะใช้โทรศัพท์ oppo a9 2020 นะครับ เล่นเกมนะครับ มารีวิวว่าเวลาเราเล่นเกมอย่างเงี้ย เครื่องมันจะสะดุดหรือเปล่า คือผมได้ซื้อมาได้หลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆ ตั้งแต่ 2019 แล้วนะครับ คือแบบมันออกมาก็ซื้อมาเลย อันนี้ก็ประมาณหลายเดือนแล้วแหละ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวก็ว่าจะมารีวิวเล่นเกมให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆแบบตัดสินใจจะซื้อโทรศัพท์เพื่อมาเล่นเกมอย่างเงี้ย oppo a9 2020 ก็จะเป็นอีกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้นะครับว่ามันเล่นเกมดีจริงๆ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมเลยนะครับ เวลาเราเล่นอย่างเงี้ยมันก็สะดุดได้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าเวลาเล่นเครื่องมันจะสะดุดหรือเปล่า เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เดี๋ยวให้มันโหลดก่อน คือเกมนี้ผมได้เข้ามาเล่นหลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะครับว่าเครื่องของเราจะสะดุดหรือเปล่า อันนี้คือจากสัมผัสซ้ายสัมผัสขวาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เราก็จะเคลื่อนที่วิ่งไปวิ่งไป ซ้ายขวาซ้ายขวา ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย ก็แน่นะครับ โอ้ เราก็หลบก่อนนะครับ เราจะเข้าไปในนี้ โอเคครับ โอ้ เราต้องหนีก่อนนะครับ มันกำลังจะมาแล้ว ก็ถือว่ายังไม่สะดุดนะครับ ตอนนี้ลูกกระสุนหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะหาวิธีไปเอาปืนก่อนนะ ตอนนี้ลูกหมดแล้ว เราต้องหนีก่อน ไอ้ไม่มีปืน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในการเล่นเกมไม่สะดุด ขอแค่สัญญาณเน็ตดี อย่างอื่นก็แบบลื่นไหลเลยนะครับ เครื่องไม่สะดุดเลย ถามว่าเครื่องร้อนไหม มันก็ร้อนบ้างนะครับ ถ้าเราเล่นนาน ก็เล่นพอสมควร ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็เล่น 30 นาทีก็ถือว่าโอเคแล้ว อันนี้คือลูกกระสุนผมหมดนะ ผมก็เลยไม่ได้ยิง ผมต้องไปเก็บเอาปืนที่แบบว่า คู่ต่อสู้เขาตายแล้วอะ ถ้าไปเข้าไปอย่างเงี้ยมันมีแค่มีด อย่างนี้เนี่ยเราเห็น เราจะเก็บเอาปืน เราก็จะไปตั้งหลักก่อนนะครับ เนี่ยไม่รู้ โอ้ย ไม่ถนัดเลยปืนนะ ก็ชนะแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นการรีวิวในการเล่นเกมนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่แบบเหมาะสำหรับการเล่นเกมมากเลยนะครับ โอเค เรากดออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็หาซื้อได้เลยนะครับ ก็คือแบบเล่นดี ผมก็แบบเข้าไปเล่นหลายครั้งแล้ว ก็ไม่ค่อยสะดุดนะ สำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามาดูจนจบคลิปเลยนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ